โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวกลางคืนทุกคนด้วยละกันนะครับ ผมผมลูกนัทสานนท์อนันตสาครนะครับ ที่เขียนอยู่ในโปสเตอร์นะครับอ่าจริงๆแล้วชื่อ Looknutstation ไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook TikTok ติดตามกันได้ในชื่อของ Looknutstation นะครับ ที่เขียนชื่อเต็มเพราะว่าพี่เขามาบอกว่าลูกนัทลงไหมนะถ้าลงรีบลงเลย ก็รีบลงเลยครับ เขียนชื่อเล่นชื่อจริงเรียบร้อยเลยครับ เหมือนมาลงทะเบียนวัคซีนนะฮะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่ชวนกัน ทีนี้ครับผมเป็นครูสอนดนตรีนะครับ ทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลร้องเพลงนะครับ แล้วก็เป็นนักดนตรีอาชีพกลางคืนมาเป็นสิบปีแล้วครับ ก็ไม่เคยมีครั้งไหนครับที่วิกฤตในชีวิตใช้ดนตรีใช้ความสามารถที่สั่งสมมาแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ครั้งนี้ทำอะไรไม่ได้เลย หลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมอย่างอย่างน้องปลายฟ้าขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ อย่างหลายๆคนนะครับที่ยอมแพ้ผมอินมากๆเลยครับ เพราะว่าเราเจอแล้วเราก็รู้ว่าทำไมเขาถึงยอมแพ้ ตอนนี้ผมรถถูกยึดไปแล้ว รายได้ที่เคยมีที่เคยดูแลคุณแม่คุณยายเท่ากับศูนย์ แต่รายจ่ายหลายๆอย่างก็ยังรันอยู่ เช่นกันหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกัน ผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่การคิดสั้น เขาน่าจะคิดมาแล้ว แล้วก็ ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ใครที่อยู่ก็อยู่กันครับ สู้กัน นะฮะ เลยมีหนึ่งบทเพลงที่น่าจะแทนความรู้สึกเราได้จริงๆณตอนนี้นะครับ ฟังแล้วอาจจะดิ่งนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ตะโกนบอกหลายๆคนว่าพวกเรารู้สึกยังไง
บินไปเดียวดาย กลางสายลมแปรปรวน เพียงทะเลครวญฟังคล้ายเป็นเพลงเศร้า ค่ำคืนนี้ฉันเพลีย ฉันเหนื่อยฉันหนาว และเหงาเหลือเกิน ไม่เคยมีใคร มีรักแท้จริงใจ มองไปทางใด ดูเคว้งคว้างว่างเปล่า ฝ่าลมฝนลำพัง มากี่ร้อนหนาว จนลาสิ้นแรง ไม่อยากเห็นภาพใด แม้แต่ท้องฟ้า อยากจะพักดวงตา ลงชั่วกาล จะไปสุดตัวนอนซ่อนกายในเงาจันทร์ จะหลับฝันไม่ขอตื่นขึ้นมา คงจะมีเพียง ลมหายใจรวยริน เอนกายบนดิน ยอมรับความแพ้พ่าย ปีกของฉันมันหนัก บินต่อไม่ไหว จะขอพักกายชั่วกาล ปีกของฉัน มันหนัก บินต่อ ไม่ไหว จะขอพักกาย ชั่วกาล
โอเคครับผมก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวกลางคืนทุกคนด้วยละกันนะครับผมยังเชื่อ ความเป็นนักสู้ในพวกเราครับก็ใครที่ชอบเพลงนี้นะครับหรือว่ารู้สึกจริงๆนะครับเลขบัญชีที่เปิดหมวกอันนี้ไว้เลยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยละกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนไม่ว่าจะอาชีพไหนชาวกลางคืนพวกเราด้วยครับ Looknutstation